สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามผลงานสมแดงนะครับคือซึ่เจ้าของสวนเนี่ยเอามาใช้กับทุเรียนนะครับแล้วก็มีมะพร้าวมีมะนาวนะครับเรามาดูกันว่าผลงานสมแดงเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับพี่สมเนียสวัสดีครับนะครับคือท่านที่เอาสมแดงมาใช้กับสวนทุเรียนนะครับนี่คือต้นทุเรียนดูเลยครับเป็นยังไงสวนทุเรียนของท่านนะครับแต่ก่อนหน้านี้ต้นมันโทมใช่ไหมครับก่อนที่จะใช้สมแดงโทมากเลยตอนนี้มันดีดีมากเลยครับ เห็นว่าตึ้มันสมคือมันด้วงเจาะใช่ไหม,มเด็นมะพร้าวพี่มพะพร้าวนะครับหลังจากศี่ๆเขาใช้มะนาวนะครับใช้สมแดงกับมะนาวแล้วก็สุเรียนแล้วก็มีม,มพะพร้าวด้วยนะครับนี่คือสวนม,มพะพร้าวผลผลงานสมแดงนะครับสมแดงคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ใช่ไหมพี่ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมใช่เลยครับทั้งหมดนี้เลยที่คือสมมวนพี่สมแดงมะพร้าวนี่พี่ฉีดยังไงพี่มะพร้าวก็ฉีดพ่นพ่นเข้ายอดพ่นเข้ายอดเหมือนกันใช่ไหมเขาข้ายอดแล้วก็แล้วพี่สมยัง ดูยอดมะพร้าวนี้ภูมิใจญ่ไหมแตกต่างกันไหมกับที่ยังไม่ฉีดแตกต่างครับดูใบก็รู้นะครับยอดด้วยครับดูยอดไครับเปิงเลยครับธรรมดาใบมันจะเหลืองอันนี้มะพร้าวน้ำหอมเนาะน้ำหอมน้ำหอมเห็นไปดูต้นนั่นที่ดูทุกต้นนี้เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยทุกต้นเหมือนกันหมดเลยนะครับเห็นทุกต้นเลยเนี่ยทุกต้นเลยนะใบมะพร้าวก็ว่ก็เขียวดีเนาะครับเห็นมะพร้าวเขียวดีเลยนี่มะพร้าวครับแดงนะครับ พี่สำเนียงลองฝากให้คนที่เขาคิดสุดท้ายนะครับสวนมะพร้าวหรือว,ว่าสวนทุเรียนทุกอย่างแหละครับดีครับฝากความมั่นใจสวนมะพร้าวหรือว่าสวนทุเรียนรับพ่นที่แรกก็ว่ามันไม่ไม่ดีเท่าไหร่พพ่นเข้าไปแป๊บเดียวมันจะเขียวมันจะมีลูกมีอะไ้ต้นมะพร้าวี่พี่พน่นไปกี่รอบแล้วครับก็พ่นพร้อมๆกันกับทุเรียนนะครับสามรอบใช่ไหมและยะเวลาห่างกันไหมพี่ตุเรียนก็ประมันสิบห้าวันพ่นพร้อมวันพ่นทีนึงครับ นทีสมแดงลอ่โอเคไหมโอเคครับให้คะแนนเต็มร้อยให้คะแนนเท่าไหร่ครับพี่เต็มร้อยนะครับเต็มร้อยเลยนะโอ้โหสุดยอดครับนี่คือสมแดงครับชีวภาพ100%นะครับขอขอบคุณนะครับบริษัทพอยน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตสินค้าดีๆอย่างสมแดงนะครับสมแดงอะมิโนหรือควิกมาให้เกษตรกรเด็กชาวสวนได้ใช้นะครับใช้สมแดงปลดหนี้ได้แน่นอนครับขอรับรองนะครับสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี